You one in a million, you ain't average. Girl, I promise I'ma have you living lavish. Take a trip.
สวัสดีค่ะทุกคนลาลานาเองนะคะ คลิปนี้นะรันก็จะมารีวิวนะคะ cushion vs รองพื้นนะคะ ที่ไม่รีวิวไม่ได้แล้ว คือกระแสแรงมากๆนะคะ จนต้องแบบว่าโอเค ฉันไปซื้อมารีวิวก็ได้ นั่นก็คือ นี่ก็คือ Laneige Neo Cushion นะคะ และส่วนนี้นะคะก็คือ Laneige Neo Foundation นะคะทุกคน ตัวนี้ออกมาประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ ซึ่งรันก็ใช้เองใช้จริงใช้มาตลอด 1 ปีสรรพคุณคือดีงามมาก เดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน ส่วนตัวนี้นะคะ น้องใหม่มาแรงค่ะทุกคน Laneige Neo Foundation นะคะ ดูสิ packaging น่ารักปะน่ารักเนาะ ก็คือสีชมพูรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Glow นะคะทุกคน ส่วนสีมิ้นท์เนี่ย รุ่นนั้นเนี่ยจะเป็นรุ่น matte นะคะ ซึ่งรันอะเป็นคนที่ไม่ใช้ cushion หรือว่า foundation ที่เป็นแบบ matte เลย ก็คืออันที่จริงแบบไม่ชอบเลยอะรันจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็น glow glow เงาเงาฉ่ำๆอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คือ cushion ตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาออกมาประมาณปีนึงแล้วนะคะทุกคน ซึ่งความดีงามของเขานะคะ ก็อันที่จริงมีหลาย ๆ คนรีวิวนะคะ รันก็จะขอพูดไปแบบเร็ว ๆ แล้วกันนะคะ ในส่วนของน้อง cushion ตัวนี้นะคะมี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ นั่นก็คือ Liquid Diamond เป็นแบบ cushion ผสมผงเพชรค่ะทุกคนที่จะช่วยแบบว่ากระจายแสงบนหน้าเราแบบ 360 องศานะคะ คือเขาเคลมมาเลยว่าถ้าใช้ cushion ตัวนี้ หน้าของคุณเนี่ยจะเหมือนแบบมีไฟสตูดิโอส่องอยู่ตลอดเวลานวลเนียนสว่างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จริงไหมมันก็จริงนะทุกคนหลังจากที่รันได้ลองใช้มา แล้วนอกจากนี้นะคะ cushion ตัวนี้เขาก็ยังได้รับการรับรองนะคะจากอย.เกาหลีค่ะทุกคนว่าสามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้ แสงสีฟ้าก็คือแบบแสงจากหน้าจอคอม หน้าจอทีวี หน้าจอมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไอแสงสีฟ้าเนี่ยมันจะไปทำลายพวกอิลาสตินในผิวของเรานะคะ หรือไปทำลายคอลลาเจนในผิวของเราค่ะทุกคนทำให้เราแบบหน้าแก่หน้าเหี่ยวก่อนวัยอะไรเงี้ย เนี่ยใครแบบเล่นโทรศัพท์ไถมือถือบ่อยๆอ่ะระวังนะเอาจริงๆ เนี่ยแล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่แบบว่าdewy lasting นะคะที่แบบว่าเหมือนแบบพอเราใช้ cushion เสร็จแล้วเนี่ยผิวเราจะดูแบบ dewy ฉ่ำวาวฉ่ำน้ำอะไรเงี้ยซึ่งรันไม่แน่ใจนะคะว่าในรุ่น matte เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีตัวนี้ด้วยไหมเพราะว่ารันตัวรันเองไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ใช้ตัวนี้มานะก็คือแบบ dewy จริงเป็น dewy ที่แบบฉ่ำวาวแต่ไม่มันนะคะทุกคน ตัวนี้ผ่านไปแบบเร็วๆนะคะ เรามาที่ตัวนี้ดีกว่า อันนี้นะคะเป็นรองพื้นที่บอกไปว่าคือน้องใหม่ล่าสุดใช่ไหมดู packaging ของเขานะคะทุกคนก็คือหน้าตาแบบนี้ดูเหมือนได้เยอะใช่ไหมคะ แต่ นางมีแค่นี้ ทาดา มีอยู่แค่นี้นะคะทุกคน คือตอนแรกไม่ได้มีความคิดที่จะซื้อ Foundation เลย เพราะว่าแบบเราก็ใช้ cushion ของเขามันก็โอเคอยู่แล้ว ไม่ซื้อไงไหวอะ packaging คือแบบน่ารักมาก มินิมอลมาก ต้องบอกเลยว่า ตายตรงนี้จริงๆนะคะ คือเขาอะจะเป็นแบบเหมือน magnet อะทุกคน แบบดูดๆ ตัวนี้นะคะมี SPF 16 PA บวกบวกนะคะทุกคน เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะ ตัว cushion มี 50 PA บวกบวกบวก ตัวนี้มีแค่ 16 PA บวกบวกนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเขามี essence ผสมอยู่ด้วยถึง 72% ค่ะทุกคน นั่นหมายความว่าเวลาที่เราใช้ไปเนี่ย เราก็จะแบบสามารถเหมือนกับว่าเป็น makeup ที่บำรุงผิวไปด้วยในตัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเคลมมาเลยนะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะให้ผิวที่แบบฉ่ำวาวยาวนานถึง 48 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน แล้วเราจะเอาความฉ่ำวาวยาวนานถึง 48 ชั่วโมงไปทำไม คือเราจะไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าอะไรเลยเหรอทุกคน แต่เขาก็เคลมมาว่าอย่างนั้นนะ เราก็โอเคน้อมรับด้วยความยินดี ทีนี้เรามาดูความเหมือนกันของ 2 ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้ความ glow ของผิวที่เหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างนึงที่เหมือนกันก็คือเขามีทั้งหมด 6 เฉดสีเหมือนกันค่ะทุกคน 6 เฉดสีก็คือจะมีสีตามนี้เลย ตรึง ก็จะมีตั้งแต่แบบผิวขาวอมชมพูขาวเหลืองผิวกลางไปจนถึงแบบสาวที่แบบมีผิวเข้มหน่อยนะคะ ซึ่งรันคิดว่าไอ้6เฉดสีที่เขามีมาให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบครอบคลุมแล้วก็เหมาะกับผิวของคนไทยนะคะ ก็คือแบบมีทุกเฉดอะทุกคนสามารถไปลองได้ ส่วนตัวรันนะคะที่รันเลือกมาเนี่ยอันนี้ตัว cushion อะรันใช้เป็นเบอร์ Sand นะคะ หรือเบอร์ 23 N1 นะคะ ส่วนตัวรองพื้นนะคะรันก็เลยเลือกมาเป็นสีเดียวกันเบอร์เดียวกันนั่นก็คือ 23 N Sand นะคะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วอ่ะจากที่รันสอบถามจาก พี่พนักงานนะคะที่เคาน์เตอร์ Laneige มาเนี่ยคือตัวรองพื้นเนี่ยนะคะตัว foundation เนี่ยสีจะตรงนะคะ ตัวที่แบบไม่ตรงอ่ะอันที่จริงคือสีนี้นะ เพราะว่ามีหลายๆคนที่แบบใช้มาแล้วอ่ะรู้สึกว่าแบบ cushion มันหน้าขาวกว่าผ่องกว่าสว่างกว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวสีนี้ดู drop อะไรเงี้ยซึ่งอันที่จริงแล้วอ่ะสีเนี้ยคือสีที่ตรงนะคะ ด้วยความที่แบบ cushion เขามีเทคโนโลยีที่ใส่มาในเนี้ยมันทำให้ตัวสีนะคะดูสว่างกว่านะคะทุกคนแต่ว่า anyway รันก็เลือกสีเดียวกันมาอยู่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยนะคะ โดยที่แบบเดี๋ยวรันนะคะจะใช้ cushion ข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ foundation ข้างหนึ่ง เราจะได้รู้ไปเลยนะคะว่าแบบสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เลยทั้งคู่เนี่ย แล้วมีความสนใจที่ต้องการที่จะแบบไปเอาน้องมาใช้เนี่ยควรจะแบบเอาอันไหนดี cushion ดีหรือ foundation ดี หรือว่าคนที่มี cushion อยู่แล้ว ควรไปตำ foundation เพิ่มไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน ขอลง cushion ก่อน เพราะว่า cushion เป็นสิ่งที่คุ้นเคย อันที่จริงอะรันอะชอบฟองน้ำเขามากเลยนะ ไม่ใช่ฟองน้ำสีพับของเขานะคะ มันแน่นอะทุกคน ทุกคนจะเห็นนะคะว่ารันอะจะมี รอยสิวนะคะ เป็นเขาเรียกร่องรอยอารยธรรมนะคะ ที่น้องมาบุกหน้านะคะ จากการใส่แมสของรัน อันเนี้ยมันก็จะปกปิดประมาณปานกลางนะเดี๋ยวมาดูกัน จะบอกว่าเนี่ยแอบแต่งหน้าส่วนอื่นๆมาไว้แล้ว เพราะว่าถ้าไม่แต่งน่าจะแบบ หน้าน่าจะป่วยมากอะ่ะเขาเป็น cushion แบบที่ให้ความ glow เงาฉ่ำวาวใช่ไหมแต่เนื้อ cushion เขาอะ่ะมันซึมเข้าไปในผิวอะทุกคน ข้างนี้ก็คือ cushion ข้างนี้ก็คือยังไม่มีอะไรใด ๆ เลย เห็นไหมคะว่าหน้าก็คือสว่างขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มีความ glow ความเงาเวลาที่รันใช้ cushion ของ Laneige ตัวนี้นะคะรันอ่ะจะไม่ลงไฮไลท์หรืออะไรเพิ่มเลย เพราะว่าสังเกตแถวบริเวณแบบโหนกแก้มหรือแบบช่วงที่แบบควรจะลงไฮไลท์อ่ะคือเราไม่ต้องลงเลย คือมันมีไฮไลท์แบบมัน glow อ่ะมันฉ่ำอ่ะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสิวอักเสบกำลังแบบโอ้โหกำลังปะทุเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวที่รันลองใช้มาเนี่ย ถึงเราจะบิวเพิ่มอีกชั้นหนึ่งอะ่ะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราเป็นผิวแบบ ถ้าสมมติว่าเราเป็นสิวอักเสบขนาดนั้นอะ่ะ ก็คือคอนซีลเลอร์เถอะชึบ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 โอเค ส่วนข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองตัว Foundation นะคะ อันที่จริงแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่าเขาอ่ะให้ใช้คู่กับแปรงของเขานะคะ แต่แปรงนั้นไม่มีในประเทศไทย เพราะฉะนั้นนะคะรันก็จะใช้ 2 สิ่งผสมกันนะคะ นั่นก็คือแปรงแบบนี้นะคะ กับฟองน้ำนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ตรึง จะขอบีบใส่ทั้งอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้บีบเข้ามาประมาณ2ปั๊ม มีความข้นประมาณนึงนะคะทุกคน เนื้อนะคะบอกเลยว่ามีความหนืด นี่ขนาดแบบว่าเป็นรุ่น glow นะ คือที่รันใช้แปรงอ่ะ เพราะว่ารันต้องการช่วยกระจายตัวรองพื้นก่อน เพราะว่าถ้าเราใช้ฟองน้ำเลยตั้งแต่แรกอ่ะ รันรู้สึกว่ามันเปลือง ระดับความปกปิดนะคะ หรือความที่แบบจะให้งานผิวในระดับไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยนะคะ แบบเราใช้แปรงแบบไหนในการลง เราใช้พัฟหรือฟองน้ำแบบไหนในการลงนะคะ ผลลัพธ์ก็จะแตกต่างไปตามอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะรันว่าข้างนี้ปกปิดมากกว่านะ เอ้ยมันปกปิดมากกว่าจริงๆด้วยทุกคนรันว่าที่จริงแล้วบีบมาแค่แบบปั๊มเดียวก็พอแล้วอะทีมงานบอกว่าข้างนี้นะคะขาวกว่า แต่ข้างนี้ดูใสกว่า อีกคนนึงบอกว่าข้างนี้แบบดูเป็นผิว ส่วนข้างนี้ดูรู้ว่าแบบลงรองพื้นมาอะไรเงี้ย เราทุกคนว่าไงคะ ข้างไหนสวยกว่ากันระหว่างรองพื้น ข้างนี้ cushion เอาเป็นว่าก่อนที่หน้าเราจะลอยไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปเพิ่มหน้าให้มันเสร็จพิธีกันก่อนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนแอบไปเติมแก้มมานิดหน่อยแล้วนะคะ เพื่อที่หน้าของเรามันจะได้ไม่ได้ดูขาวลอยจนเกินไปนะทุกคน สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือว่าข้างนี้นะคะ รู้สึกว่าให้ผิวที่ดูเป็นความธรรมชาติมากกว่า แล้วก็แบบรู้สึกไม่หนักหน้านะคะแล้วก็มีความเงาความฉ่ำวาว ความ dewy มากกว่า ส่วนข้างนี้นะคะที่เป็น foundation เนี่ยจะมีความรู้สึกแบบว่าหนักหน้ามากกว่าข้างนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ที่มากกว่าเลยก็คือการปกปิดนะคะ ทุกคนแล้วรู้สึกว่าคือข้างเนี้ยถ้าสมมติแบบจะไปออกงานหรือแบบว่าไปทำอะไรที่แบบ ต้องการความเนียนกริบของผิวหน่อยเนี่ยก็ควรที่จะแบบใช้ Foundation นะคะ ซึ่งจะบอกว่าทั้งสองด้านนี้นะคะ คือเขาให้ความสบายผิวแบบทั้งคู่เลย แต่ว่าข้างนี้แค่มากกว่าหน่อยเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าจะดูออกแค่ไหนนะ แต่รู้สึกว่ารันชอบข้างนี้มากกว่า มัน dewy มากกว่า แต่ว่าโดยปกติแล้วนะทุกคน เวลาที่รันจะต้องไปทำงานข้างนอก ไปทำงาน outdoor อะไรเงี้ย รันจะไม่ค่อยหยิบ cushion Laneige มาใช้นะคะ เพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยตอนกลางวันอะมันเริ่มแยกไม่ออกระหว่างความ dewy กับความมันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความคุ้มค่ากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ Laneige Neo Cushion นะคะ อันนี้นะคะราคา 1,350 บาท ส่วนตัวนี้นะคะ Foundation นะคะ ราคา 1,400 บาท แต่ว่าในส่วนของปริมาณ คือเขาให้ปริมาณมาเท่ากันเลยนะคะ คือตัว Foundation เนี่ยจะมีทั้งหมด 30 กรัมนะคะทุกคน ตัว Cushion นะคะ อันนึงเนี่ย อันเนี้ย 15 กรัม แต่ว่าเวลาที่ซื้อนะคะ เขาจะให้ตัว refill มาด้วยในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ในตัว refill เนี่ยเขาไม่ได้ให้แค่ refill ตัวแบบ cushion เท่านั้นนะทุกคน เขาให้พับใหม่มาด้วยเลย ก็คือจะได้มาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทีเนี้ยก็ไปลองดูเอาละกันนะคะว่า จะชอบแบบไหนควรจะใช้แบบไหนดี ตัว cushion นะคะรันก็ถือว่าเหมาะเลยนะทุกคน เพราะว่าน้องใช้ง่ายมีพับในตัวพกสะดวกนะคะ แล้วก็มี SPF สูงนะคะ แล้วก็แบบมีเทคโนโลยีที่แบบป้องกันแสงสีฟ้าอีกอะทุกคนรันรู้สึกว่า ตัวเนี้ยให้งานผิวที่สวยกว่าแล้วก็ง่ายกว่า แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าต้องการความปกปิดที่ดีขึ้นนะคะ มีรอยดำรอยแดงรอยสิวรอยฝ้าเยอะนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ปกปิดได้ดีกว่า แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีความดูหน้าด้านหนาขึ้นมานิดนึง หน้าแบบหน้าไม่บาง <laughs> ความแบบปกปิดที่เบาสบายผิวนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่รันลงรองพื้นหรือลง foundation ในวันนี้นะคะ รันไม่ได้ลงแป้งทับเลยนะคะทุกคน ทีเนี้ยถ้าเราจะรีวิวแค่ตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่ได้แบบไปลองใช้ชีวิตเนี่ย เราก็คงจะไม่รู้ใช่ไหมว่าอันที่จริงแล้วเราชอบอันไหนกันแน่ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็รันจะไปลองใช้ชีวิตดูนะคะ ว่าแบบ มันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ลองใส่แมสลองดูแบบหลายๆอย่างอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ อันนี้คือรันใช้ กล้อง iPhone ถ่ายนะคะ ทุกคนเป็นกล้องหน้า ก็ออกมาข้างนอก หน้ายังดีอยู่ เพราะว่าเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อไม่นาน <laughs> ตอนนี้ก็ออกมากินข้าวนะคะ ทุกคนก็ใส่แมสออกมานะ เฮ้ย มันไม่ติดแมสหรอ อ๋อ นี่ทุกคนมันติดนิดหน่อย โดยเฉพาะบริเวณสันจมูก <laughs> แล้วก็มีรอยลิปสติกนะคะ แต่หน้าก็คือแบบ หน้าดีมาก ไอ้บ้า แล้วนี่คือกล้อง iPhone แบบกล้องสดไม่ใช่แอปนะเว้ย ก็คือวันนี้รันอะมีแบบออกไปข้างนอกไปกินข้าวใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีกลับมาแล้วก็ถ่ายคลิปที่แบบทำคลิปนะคะดาโกน่าที่เป็นขนมในเรื่อง Squid Game นะ ถ้าใครอยากดูก็ จิ้มลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ ก็แบบอยู่หน้าตรงหน้าเตาเต็มที่ความร้อนเต็มที่หน้าก็ยังแบบดูทุกคน มันก็มีหลุดไปนะคะ เพราะว่ามันเห็นพวกรอยสิวนะคะ ชัดขึ้น แต่โดยรวมถึงหลุด แต่โดยรวมมันยังคงโอเคอยู่ดูดีอยู่ แล้วก็สองข้างเนี่ย ข้างนี้คุชชั่นใช่ไหมคะ ก็จะมีความเงา เห็นไหมรันทำอย่างเงี้ย ความฉ่ำวาวที่มากกว่า ข้างที่เป็น foundation นะคะ คุชชั่นก็คือฉ่ำวาว dewy มากกว่า แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือแทบไม่ต่างกันเลยค่ะทุกคน ดูแทบไม่ออกว่าแบบ ข้างไหน cushion ข้างไหนแบบ foundation อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า โดยส่วนตัวรันนะ รันชอบตัว cushion มากกว่า เพราะว่ารันอะมองว่ามันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็พกพาง่ายสะดวกมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันใช้ง่ายกว่านั่นแหละทุกคน เพราะว่ามันให้ผลที่แบบผลลัพธ์ที่มันไม่ได้ต่างกันมากอะโอ้รันถ้าโดยส่วนตัวรันขอเลือก cushion ก็เพื่อนๆอาจจะต้องไปลองกันดูนะคะว่าอันไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ โอเค เดี๋ยวรันจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ก็ใครใช้ตัวไหนอยู่นะคะ หรือว่าใครใช้เบอร์ไหนสีไหนอยู่ก็มาแนะนำคนอื่นๆได้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊าย บาย
I don't care about the scene. I don't care about the location. All that matters not to me. That you wherever I go, baby. I just need.